สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Point to Point นะคะ ในวันนี้การแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันสิบหก เมื่อช่วงบ่ายวันเสาร์ที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ สนาม บี จี Hall ทัพสาว บี จี วี ซี ค่ะทำเซอร์ไพรส์เปิดตัวจอร์แดน อลิซาเบธ สกอต ดาวตบสัญชาติอเมริกา เพื่อเตรียมลุยศึกวอลเลย์บอลไทยเดนมาร์กซุปเปอร์ลีก สองพันสิบหก ในระหว่างเริ่มเกมการแข่งขันของทีม The Rabbit Women บางกอกกล๊าส วี ซี นะคะ ที่ปิดจ็อบคว้าแชมป์ตั้งแต่ สอง นัดสุดท้ายก่อนจบฤดูกาล โดยในวันนี้มีคิวเปิดรังดวลนัดส่งท้ายกับทีม Red Dino Idea ขอนแก่นทีมแกร่งที่รอลุ้นหัวตารางอยู่ในขณะนี้ ด้านโค้ชโจ้กิติพงศ์พรชาติยิ่งชีพเฮดโค้ชของทีม เลือกส่งผู้เล่น หก คนแรกลงสนามนำโดย สุทัศตาเชียววูหลิม ปลื้มจิตถินขาว จุฑารัตน์มนตรีพิลา จำทิฐานทุย เงียนที่งอกหัว พรพันธ์เกิดปราด และที่คำพรช้างเขียวเป็นตัวรับอิสระ เริ่มที่เซตแรกนะคะ บี จี วี ซี เปิดเกมบุกขึ้นนำไอเดียไปก่อน เก้าต่อหก ทีมเยือนยังคงมีปัญหาในเรื่องของบอลแรกค่ะ ทำให้โค้ชชำนาญต้องขอเวลานอกเพื่อตั้งเกมรับ แต่ก็ยังแก้เกมไม่ขาดนะคะ ตีไม่พ้นกำแพงบล็อกของกัปตันหน่องและพรพันธ์ ทำให้ บี จี วี ซี มีคะแนนไหลนำห่าง สิบหกต่อแปด ช่วงปลายเซต บี จี วี ซี ยังครองเกมรุกต่อเนื่องนะคะ แต่เกมต้องหยุดชะงักไปนะคะ เมื่อจุฑารัตน์เกิดอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า ทำให้เกมรับของ บี จี วี ซี ค่อนข้างรวน แต่ด้วยเกมรับที่เหนียวแน่นของ บี จี วี ซี ค่ะ ทำให้ตบเอาชนะไอเดียขอนแก่นไปด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบแปด บี จี วี ซี ขึ้นนำ หนึ่งต่อศูนย์ เซต มาถึงเซตที่สองค่ะ ไอเดียกลับมาเล่นด้วยความมั่นใจมากขึ้น ทำให้เกมของทั้งสองทีมสูสีก่อนที่จะพลิกนำเจ้าบ้าน แปดต่อหก ไอเดียอาศัยเกมรุกที่หลากหลายทิ้งห่าง บี จี วี ซี ในช่วงกลางเซต แต่ด้วยเกมรับที่เริ่มกลับมาลงตัวของ บี จี วี ซี ทำให้มีคะแนนตีตื้นและพลิกขึ้นนำ ยี่สิบสองต่อสิบเจ็ด และสุดท้ายค่ะ บี จี วี ซี อาศัยเกมบล็อกที่เหนียวแน่น ปิดเซตที่สองไปด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบแปด นำห่างไอเดีย สองต่อศูนย์ เซต มาถึงเซตสุดท้ายค่ะ ทั้งสองทีมต่างฝ่ายต่างเปิดเกมบุกใส่กันแบบไม่ยั้ง แต่ด้วยเกมรับที่แน่นอนกว่าของเจ้าบ้าน ทำให้เฉือนขึ้นนำไปก่อน แปดต่อหก ไอเดียพยายามแก้เกมรับนะคะ แต่ บี จี วี ซี ยังครองเกมบุกต่อเนื่อง จากจังหวะขึ้นตีและบล็อกเหนียวของกัปตันนอง นำห่าง สิบเจ็ดต่อสิบสอง ทัดดาวอาศัยจังหวะไหลหลังขึ้นตีให้ไอเดียทำคะแนนตีตื้นนะคะ แต่ด้วยประสบการณ์และเกมรับที่เหนียวแน่นทำให้ บี จี วี ซี ตบเอาชนะไอเดียขอนแก่นไปด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบห้าสรุปผลทีมบางกอกกล๊าส วี ซี ตบเอาชนะไอเดียขอนแก่นไปอย่างสุดมัน สามต่อศูนย์ เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อสิบแปด และ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า คว้าแชมป์วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันสิบหก ด้วยสถิติไร้พ่าย สิบสี่ นัดเป็นที่เรียบร้อย
อืมก็เราก็คงเตรียมทีมมากขึ้นเพราะว่า อ่าไปครั้งนี้มันคง อ่าเราไปในนามของป้องกันเราป้องกันแชมป์อะนะ เราถือว่าเป็นงานหนักมากครับที่ที่ต้องต้องไปที่ฟิลิปปินส์ในคราวต่อไปนี้ครับ
ก็ดีใจที่เราสามารถป้องกันแชมป์ไว้ได้ในฤดูกาลนี้ค่ะ แล้วก็ที่เราสร้างประวัติศาสตร์อย่างหนึ่งก็คือไร้พ่าย ก็ต้องขอบคุณทีมงานทุกคนน้องๆทุกคนรวมถึงสตาฟโค้ชที่ช่วยกันฝ่าฟันมาตั้งแต่แมตช์แรกมาจนถึงแมตช์นี้ก็ช่วยกันสร้างประวัติศาสตร์มาให้ได้ ก็คือต้องขอบคุณแฟนคลับ BGVC มากๆที่ไม่ว่าเราจะแข่งในบ้านแข่งนอกบ้านเขาก็ตามไปให้กำลังใจตลอดแมตช์แรกมาจนถึงแมตช์สุดท้ายของฤดูกาลนี้ก็ตามมาร่วมฉลองชัยกับเราในวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆแล้วก็หวังว่าฤดูกาลต่อไปก็ขอให้มาเชียร์มาให้กำลังใจกันแบบนี้อีกเยอะๆค่ะ ก็อย่างที่พี่โจ้บอกคือไม่ใช่งานไม่ใช่งานง่ายๆเลยเพราะว่าเราไปในฐานะแชมป์เก่าเราต้องไปรักษาแชมป์ให้ได้ซึ่งมันเป็นงานหินมากเราก็ต้องเตรียมทีมเตรียมร่างกายไปเพื่อที่จะ พยายาม วางเป้าหมายทำตามเป้าหมายของเราไว้ให้ได้ค่ะในในฤดูกาลนี้ค่ะ
สุดยอดก็ไอ้นี่แหละครับที่มันสุดยอดตรงนี้ว่ามันไร้พ่ายนะครับอย่างที่บอกก็คือฤดูกาลที่แล้ววีวีเราเราแพ้แมตช์แรกแล้วก็มาสุดท้ายแต่ว่าปีนี้เราก็บอกว่าเอ้ยในเมื่อเรารวมทีมมาแล้วหนึ่งปีนะครับผู้เล่นที่จะเข้ามาเองก็หน้าเดิมๆนะครับเหมือนเดิมหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีแค่ ทางตุ้ยเขาเข้ามานะครับที่จากเวียดนามแค่นั้นเองแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือ การเล่นกับทุกอย่างประสานกันได้ดีกว่าปีที่แล้วมากครับ ฤดูกาลหน้าจริงๆแล้วฤดูกาลหน้ายังคิดไม่ได้เลยนะฮะต้องมองหลังจากนี้ไปก็คงจะมีซูเปอร์ลีกนะครับหลังจากซูเปอร์ลีกก็คง เอ วี ซี อีกอีกรอบหนึ่งแล้วก็มี World Championship ของคลับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็คงแต่เราคง concentrate ทัวร์นาเมนต์ต่อทัวร์นาเมนต์ไปก่อนนะครับส่วนปีหน้าอย่างที่บอกก็คือถ้าเป็นไปได้เนี่ย Academy ที่เรามีอยู่เนี่ยเราก็อยากจะดันผู้เล่นจาก Academy ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนั่นคือเป้าหมายของเราตั้งแต่ต้นครับ ก็คงต้องมีอยู่แล้วนะฮะเพราะสปอนเซอร์ก็บอกมาแล้วว่ายังไงก็มีอัดฉีดอยู่แล้วแล้วก็ ตัวสโมสรเองก็ก็อย่างที่บอกทุกปีเราก็มีการอัดฉีดอยู่แล้วนะครับแต่อย่างที่บอกจริงๆแล้วทัวร์นาเมนต์ยังไม่จบนะครับมันจบแค่ไทยแลนด์ลีกนะครับแต่ยังเหลืออีกซูเปอร์ลีกเหลือ เอ วี ซี อีกแล้วก็เหลือ World Club Championship อีกเพราะนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยก็คงค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ครับก็ขอขอบคุณนะฮะแฟน บี จี วี ซี ทุกวันนี้เนี่ยสโมสรนี้เกิดขึ้นมาได้นะครับอย่างที่บอกก็มาจากแฟนๆนี่แหละนะครับถ้าเกิดไม่มีแฟนบอลมาเออโทษทีแฟนวอลเล่มาเชียร์นะฮะก็คงจะไม่สามารถที่จะพัฒนาไปถึงจุดนี้ได้อย่างที่บอกว่าฤดูกาลหน้าหรือว่าณปัจจุบันฤดูกาลนี้ก็อย่างที่บอกเข้ามาเชียร์กันเยอะนะครับแล้วอย่างที่บอกก็ให้ให้ให้กำลังใจกับนักกีฬาเรานะครับและอย่างที่บอกก็คือว่ารายได้ทุกอย่างนี้ก็ทำให้สโมสรโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะได้พัฒนาต่อไปครับ